เบิ่งถั่วพี่น้อง หน้าหนาวใกล้สิออกมา เพิ่นสปีดโตออกลูกออกเต้าเต็ม แต่ว่ามันก็บ่งามส่ำยามหน้าร้อนพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เพิ่นฟ้าวเร่งออกหน่วยออกหมาก ก่อนสิเข้าหนาว หน่วยน้อยจักหน่อยพี่น้อย พี่น้อง <laughs> ตัวเว้าก็บ่อยากถูก โอ้ย ลิ้นก็ได้ มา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 เอาไปตำพี่น้อง งามงามงาม ฟ้าวเป็นหน่วย ออกช้าบ่ทันหนาว แล้วหนาวมาก็หมดแหละพี่น้อง ชมความงามนำกันครับ